สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มีฟุตบอลนะครับของเซเรียอาอิตาลีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างซามพ์โดเรียนะครับจะเปิดบ้านเจอกับซัสโซโลนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างเจ้าลาซามเนี่ย จะอยู่ในอันดับที่10ของตารางนะครับแข่งไป13นัดนะครับชนะ5เสมอ2แพ้6มีอยู่17คะแนนนะครับ รั้งอยู่ในอันดับที่10ของตารางเซเรียอาอิตาลีนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างซัสโซโลเนี่ย จะอยู่ในอันดับที่6ของตารางนะครับแข่งไป13นัดเท่ากันนะครับ ชนะ6เสมอ5แพ้2นะครับมีอยู่23คะแนนนะครับ อยู่ในอันดับที่6ของตาราง คะแนนเซเรียอานะครับ สำหรับสถิติ5นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเนี่ยจะเป็นซัสโซโลนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ โดย5นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยจะเป็นซัสโซโลชนะไป2นัดนะครับซามพ์โดเรียสามารถชนะได้1นัด แล้วก็อีก2นัดเนี่ยก็เป็นการเสมอกันนะครับ มาดูสถิติ ช่วงหลังของเจ้าซามพ์โดเรียนะครับ สถิติ5นัดหลังสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับโดย2นัดล่าสุดเนี่ยจะเป็นการชนะนะครับ โดย5นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาก็ชนะไป2ครับเสมอ1แล้วก็แพ้ไปอีก2นะครับ โดยไล่ตั้งแต่บุกไปเสมอกับโตริโน่มา 2-2 นะครับ เปิดบ้านแพ้ให้กับเอซีมิลานมา1-2นะครับบุกไปแพ้นาโปลีมา1-2นะครับ บุกไปชนะเวโรนามา 2-1 นะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านชนะกับโครโตเน่นะครับ มา3-1นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของเจ้าซามพ์โดเรียเนี่ย เรียกได้ว่าฟอร์มก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โดย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่1นัดนะครับ เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดนะครับ โดยไล่ตั้งแต่เปิดบ้านเสมอกับเจนัวมา 1-1 นะครับ เปิดบ้านชนะ เปิดบ้านแพ้กับโบโลญานะครับ 1-2 นะครับ ในโคปาอิตาเลียเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเจนัวมาอีก 1-3 นะครับ เกมลีกก็เปิดบ้านครับแพ้กับเอซีมิลานมา 1-2 ครับส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านนะครับชนะโคโตเน่นะครับ มา3-1นะครับ ส่วนทางด้านของเจ้าซัสโซโลเนี่ยผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยเริ่มที่จะแกว่งเหมือนกันนะครับ โดยผลงาน5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่1นัดนะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับ โดยไล่ตั้งแต่ เปิดบ้านนะครับแพ้กับอินเตอร์มิลานไป 0-3 นะครับ บุกไปเสมอโรม่ามา 0-0 นะครับเปิดบ้านทุบเบเนเวนโตมา 1-0 นะครับ บุกไปเสมอกับฟิออเรนติน่ามา 1-1 นะครับแล้วก็ นัดล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานมา 1-2 นะครับ แต่จะสังเกตได้ว่า2นัดที่พวกเขาแพ้ในเกมลีกเนี่ยจะเป็นแพ้ให้กับทีม มิลานทั้ง2ทีมนะครับก็คือ AC มิลานแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับก็คือเป็น2นัดที่พวกเขาแพ้ใน ลีก ในฤดูกาลนี้นะครับส่วนผลงานนอกบ้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าปีนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ โดย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปถึง3นะครับเสมอ2นะครับ โดยไล่ตั้งแต่ บุกไปชนะโบโลญญามา4-3นะครับ บุกไปทุบนาโปลีมา 2-0 นะครับ บุกไปชนะเวโรนามา 2-0 นะครับ บุกไปเสมอกับโรม่ามา 0-0 นะครับ แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยผลงานนอกบ้านเนี่ยก็บุกไปเสมอกับฟิออมา1-1นะครับ ก็เรียกได้ว่าฟอร์มนอกบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ ยังเชื่อใจได้อยู่บ้างนะครับผลงานนอกบ้านของเจ้าซัสโซโลเนี่ย ทีนี้มาดูเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด3ราคาครับก็คือราคาที่เสมอครับ ราคาที่ซัสโซโลต่อปปแล้วก็ ราคาที่เจ้าบ้านอย่างซามโดเรียเนี่ยเปิดต่อปปนะครับ โดยคู่นี้เนี่ยเป็นบอลที่ออกได้ทั้ง3หน้านะครับด้วยฟอร์มช่วงหลังของเจ้าซามโดเรียเนี่ย ก็เริ่มมีอยากกลับมาชนะได้บ้างแล้วนะครับ ส่วนเจ้าซัสโซโลเนี่ยอย่างที่เรารู้กันครับว่าเกมนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยในฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลย และทีมที่พวกเขาแพ้เนี่ยก็เป็นทีมระดับใหญ่กว่าเขาครับอย่าง AC มิลานและก็อินเตอร์มิลาน ส่วนเจ้าลาซามเนี่ยซามโดเรียเนี่ย ฟอร์มในบ้านก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับโดย5นัดหลังสุดเนี่ยชนะได้แค่1นัดเท่านั้นก็คือชนะทีมน้องใหม่อย่างโครโตเน่นะครับ ด้วยฟอร์มที่เป็นแบบนั้นแล้วก็วันนี้เนี่ย ทั้ง3ราคาเนี่ยเปิดมาให้ ทั้ง2ทีมเนี่ยบังคับชนะนะครับเพื่อที่กินราคาเต็มนะครับ ทั้งคู่เลย ซึ่งถ้ามองกับสถิติและก็ราคาที่เปิดมาวันนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะเอื้อไปให้เจ้าซัสโซโล่เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ให้ซัสโซโล่ได้เปรียบในเรื่องเรทราคานะครับ ด้วยทีมที่พวกเขาไม่แพ้ใครทีนะครับในเกมนอกบ้านในฤดูกาลนี้เนี่ย แล้วราคาเปิดมาเนี่ย มีราคาที่เจ้าซามโดเรียเนี่ยต่อพวกเขานะครับ เป็นราคาต่อปปด้วย มันทำให้ซัสโซโล่เนี่ย เหมือนว่าจะได้เปรียบนะครับถ้าคุณเล่นราคานี้เนี่ย เหมือนกับว่าทีมที่ไม่เคยแพ้ทีมมันนี่ มันอยู่ราคานี้ก็จะได้เปรียบนะครับทำให้วันนี้เนี่ย ผมขอชั่งใจแล้วก็เชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่าง เจ้าซามโดเรียนะครับโดยให้รองเจ้าซามโดเรียเป็นเนี่ย ในราคาปปก็คือราคานี้ครับได้น้ำอยู่ที่ 0.73 นะครับ คิดว่าวันนี้เจ้าลาซามเนี่ยอาจจะสู้ได้นะครับสู้ได้ โดยที่อาจจะไม่แพ้ครับเป็นอย่างน้อยเนี่ย แต่ต้องมาลุ้นกันว่าจะชนะเจ้าซาโซโล่เนี่ย ได้หรือไม่นะครับจะทำให้เจ้าซาโซโล่เนี่ยแพ้เกมเยือนในเกมแรกได้หรือไม่ก็ต้องรอลุ้นดูนะครับ วันนี้ก็อยู่เจ้าซามพ์โดเรียนะครับเชื่อว่าวันนี้เจ้าซามพ์โดเรียเนี่ย ถึงดีถึงร้ายก็คงจะไม่แพ้นะครับ ก็ยังเชื่ออย่างนั้นนะครับวันนี้อยู่ที่เจ้าซามพ์โดเรียนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีกับการลงทุนนะครับสวัสดีครับ